สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ยังคงแนะนำว่าควรจะกลับไปดูคลิปอื่นๆนะครับ ก่อนหน้านี้ให้ครบก่อน เพราะว่าผมตั้งใจเรียงการให้มันดูต่อกันแล้วสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องราวที่ผมกำลังจะพูดถึงนี้นะครับ แทบจะไม่สามารถหารูปประกอบได้เลย เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนอกตัวเกมนะครับ อันนี้เรื่องที่2นะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะต้องบอกก่อนที่เราจะเริ่มฟังเรื่องนี้กันก็คือ ถ้าเกิดว่าใครที่เห็นหัวข้อของคลิปแล้ว คิดว่านี่จะเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับอัศวินขี่ม้าขาวที่ทำทุกอย่างถูกต้องหมด เป็นคนดีแบบสุดๆ เหมือนนิยายวอลต์ดิสนีย์ผมขอบอกเลยว่านี่ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า นี่เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่สู้รบฆ่าฟันกับเผ่าอื่นๆ เพื่อแย่งชิงดินแดนส่วนอื่นๆในแทมเรียว แล้วก็ใช้ทุกกลยุทธ์ที่มี เพื่อให้เขามีอำนาจสูงสุด นี่เป็นเรื่องราวของ Talos ครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าเรื่องกันนะครับ ผมคงต้องบอกว่าเรื่องราวของทิเบอร์เซปทิมหรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อ Talos นะครับ ผู้ที่เป็นเทพเพียงหนึ่งเดียวที่เคยเป็นมนุษย์มาก่อน และถูกกล่าวถึงมากที่สุดในหมู่ของชาวนอร์ส เรื่องราวของ Talos เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ชัดเจน 100% ในทุกๆส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีบางข้อมูลที่ตรงกับแหล่งข้อมูลอื่นบ้าง และบางข้อมูลที่ไม่ตรงกับแหล่งข้อมูลอื่นบ้าง ซึ่งข้อมูลพวกนี้นะครับยังคงมีการถกเถียงกันอยู่ ทั้งในเรื่องของตัวเกม แล้วก็มีการถกเถียงกันในหมู่ของตัวผู้เล่นเองด้วย เรากลับมาย้อนเวลาในช่วงก่อนที่โลกจะรู้จักกับผู้ชายที่ชื่อ Talos กันก่อน ในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายครับ ทุกเผ่าบนแทมเรียวกำลัง ฆ่าฟันกันเพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่อย่างไร้ความปราณี ตามข้อมูลแล้วเขาบอกกันว่า Talos เนี่ยเดิมทีตอนที่เขาเกิดมาเนี่ย มีชื่อว่าเฮยาตินะครับ แล้วก็มีการบอกว่าเขาเกิดที่ไฮล็อก ซึ่งบางคนก็บอกว่าเขาเกิดที่แอตโมลานะครับ บางคนก็บอกเขาเป็นชาวนอร์ท บางคนก็บอกว่าเขาเป็นชาวบริตัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังกันแล้วกันว่าทำไมเรื่องราวประวัติของเขาถึงได้วุ่นวายนักนะครับ ตอนนี้เอาเป็นว่าเราจะอยู่กับเรื่องราวในชีวิตของเขาเท่าที่เราจับได้ก่อนก็แล้วกัน แต่ว่าเพื่อความง่ายนะครับ ผมจะขอเรียกชื่อของเขาว่า Talos เพื่อที่ผมจะได้ออกเสียงถูกต้องนะครับ แล้วก็ทุกคนน่าจะคุ้นกับชื่อนี้มากกว่า Talos เขามีชีวิตอยู่ในช่วงปลายๆยุคที่2นะครับ จนถึงต้นของยุคที่3 ตามข้อมูลอย่างเป็นทางการเนี่ยบอกว่าเขาเกิดที่อัตโมลาซึ่งก็จะเหมือนกับชาวนอร์ทคนอื่นๆ แต่ว่าเขาเนี่ยเกิดที่อัตโมลาแล้วก็มาโตในสกายริมนะครับ ส่วนเรื่องราวในตอนที่เขาเป็นเด็กนะครับ กับใครเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ ไม่มีการถูกบันทึกเอาไว้ ในช่วงเวลาที่ Talos โตขึ้นมาแล้วนะครับเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ชาวนอร์สกับชาวบริตันเนี่ยทำสงครามกันอยู่นะครับซึ่งสงครามที่กินเวลามาหลายศตวรรษมากแล้วบริเวณ เขตทางตอนเหนือนะครับของเมืองฟาเขต ซึ่ง Talos ก็ได้ยกทัพเข้าไป สู้กับพวกของริชแมนที่เป็นชาวบริตันนะครับ โดยที่กลุ่มของริชแมนเนี่ยจะมาจากไฮล็อกที่เป็นอยู่ทาง ใกล้ๆกันนะครับน่าจะทางตะวันตกก็ผมจำไม่ผิด จนกระทั่งวันหนึ่งครับเขาก็ได้พบกับชายที่ชื่อว่าเคอริเคนนะครับไม่ใช่ฮอริเคนนะเคอริเคนนะครับ ซึ่งคนนี้ก็เป็นกษัตริย์ของเมืองฟาเขตนี่แหละเขาเดินทางมาที่นี่ครับเพื่อจะรักษาความสงบในเขตแดนของเขาเองนะครับซึ่งก็ได้เจอกับ Talos แล้วก็ร่วมมือกันนะครับโดยที่กษัตริย์คนนี้เนี่ยก็แต่งตั้งให้ Talos มียศเป็น General และในการรบครั้งนี้นะครับ Talos ก็ได้แสดงความสามารถในการรบนะครับอย่างเหนือชั้นถึงขนาดว่าเขาสามารถใช้กองกำลังนอร์สนะครับเพียงไม่มากก็สามารถฝ่านรบของพวกริชแมนไปได้ ทำให้ฝ่ายของริชแมนเนี่ยจะต้องล่าถอยกลับไปครับที่ประตูโฮดัน แต่ว่าจุดพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ที่ได้เปรียบในการรบมากนะครับทำให้กลุ่มของ Talos เนี่ยไม่สามารถที่จะบุกเข้าไปได้อีก และในคืนนั้นเองนะครับที่ค่ายพักของทหาร Talos ก็มีลมพายุโหมใส่อย่างรุนแรงครับ แต่ว่าไม่ได้มีแค่ลมพายุเท่านั้นที่มาครับยังคงมี คนคนหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ใจกลางพายุนั้นและ มาหา Talos ด้วยนั่นก็คืออิสเมอร์นะครับหรือ ที่ชาวนอร์สมักจะรู้จักกันในชื่อของวูฟเพิร์นะครับเพราะว่าเขาเป็นกษัตริย์ชาวนอร์สคนหนึ่งซึ่งเคยอาศัยอยู่ในยุคที่1นะครับนั่นก็แปลว่าเขาน่าจะต้องตายไปตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย อิสเมอร์กลับเดินทางมาหาเขา แล้วก็ในตอนนั้นเองนะครับที่อิสเมอร์เนี่ยได้สอนพลังแห่งเสียงนะครับให้กับ Talos ในวันต่อมาครับเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น Talos ก็ยกทัพของเขานะครับไปที่ ค่ายของข้าศึก พอพวกริชแมนเห็นว่าเฮ้ย ศัตรูยกทัพมาแล้วนะครับก็ระดมยิง แต่ว่าลูกธนูพวกนั้นก็ไม่สามารถผ่านทะลุมาถึงตัวเขาได้ครับเหมือนกับว่า ลูกธนูทุกลูกนะครับทุกดอกสิต้องบอกว่าทุกดอกนะครับที่ยิงมาใส่เขาเนี่ยเหมือนกับว่ามีม่านลมคอยกันเขาอยู่เหมือนกับว่า มีพายุอยู่เหนือศีรษะของ Talos อยู่ตลอดเวลานะครับ และเมื่อเวลา Talos นำทัพเข้าไปใกล้จะถึงค่ายศัตรูเขาก็ตะโกนใส่ประตูค่ายของศัตรูจนพังนะครับ ทำให้กองทัพของเขาเนี่ยสามารถบุกเข้าไปโจมตีแล้วก็ชนะได้ในที่สุด หลังจากเหตุการณ์นี้ครับชาวนอร์สจึงเรียกเขาว่า Talos นะครับชื่อ Talos เพิ่งจะมาตอนนี้นะ ทุกคนก็เรียกเขาว่า Talos ครับเพราะว่าตามความหมายแล้วเนี่ย Talos แปลว่ามงกุฎแห่งพายุ แล้วหลังจากที่เขาสามารถเอาชนะการรบครั้งนี้ได้นะครับ ก็มีพายุก่อตัวขึ้นครับบนท้องฟ้าทั่วทุกที่เลยซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเกเบียดนะครับ ว่าเกเบียดเนี่ยกำลังจะพูดอะไรบางอย่างนะครับซึ่งพวกเกเบียดในครั้งนี้เนี่ยได้ถามหาตัว Talos เขาก็เลยเดินทางมาที่ Throat of the World นะครับ ซึ่งเป็นที่ที่พวกเกเบียดอาศัยอยู่นะครับ และเมื่อเขาไปถึงครับ พวกเกเบียดก็เรียก Talos ในชื่อที่แตกต่างออกไปนะครับ ในบันทึกบอกเอาไว้ว่าโลกทั้งใบถึงกับสั่นสะเทือนนะครับ เมื่อเกเบียดเรียกชื่อนั้น และชื่อที่เขาเรียกก็คือดราก้อนบอล พวกเกเบียดครับได้บอกกับเขาว่าตัวเขาเนี่ยเป็นผู้ถูกเลือกนะครับ ซึ่งเขาจะเป็นผู้กวาดล้างชาวเอลฟ์และกลายเป็นจักรพรรดิผู้ปกครองแทมเรียว ในเวลาต่อมานะครับ เป็นยุคที่ 2 ปีที่ 852 ตอนนั้นเนี่ย Talos ก็ยังคงเป็น General นะครับ ให้กับกษัตริย์ที่ชื่อว่าเคอริเคนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาย้ายมาอยู่ที่ซิโรดิลกัน ซึ่งผมไม่รู้รายละเอียดในการย้ายตรงนี้นะครับ แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือระหว่างที่พวกเขาอยู่ที่ซิโรดิลนะครับ ก็มีกองทัพชาวนอร์ทและชาวบริตันครับ ซึ่งผมขอเรียก คือมารวมกันเป็นหนึ่งกองทัพนะครับ ผมขอเรียกกองทัพนี้ว่านอร์ทบริตันกันแล้วกันนะ เพราะมันไม่มีชื่อที่เป็นทางการนะครับ กองทัพนอร์ทบริตันเนี่ยก็บุกเข้ามาในเขตแดนของซิโรดิลแล้วนะครับ จนมาตั้งค่ายนะครับ อยู่ที่เซนคีทอร์นะครับ ชื่อออกเสียงยากมาก ซึ่งมีสภาพเป็นอากาศหนาวเย็นนะครับ ในบริเวณนั้น กองทัพนอร์ทบริตันเนี่ยก็ได้ท้า General นะครับ คนใหม่ของกษัตริย์เกอริเคน ซึ่งก็คือ Talos นั่นแหละนะครับ ว่ากล้าพอจะมาโจมตีพวกเขาหรือเปล่า ดังนั้นครับ Talos ก็เลยรวบรวมกำลังทหารนะครับ แล้วก็เคลื่อนทัพไปที่เซนคีทอร์ ซึ่งเป็นค่ายของศัตรู แต่ในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยกองทัพของซิโรดิลก็คือกองทัพของ Talos นะครับ นั้นมีจำนวนคนที่น้อยกว่ามากครับ แล้วก็ขาดการฝึกฝน ขาดทั้งอาวุธ ขาดทั้งเสบียงนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีความรู้ในการต่อสู้ในพื้นที่อากาศหนาวเย็นเลยนะครับ พอพวกชาวนอร์ทบริตันเนี่ยเห็นกลุ่มของ Talos แล้วเขาก็รู้เลยว่า ตอนนี้เนี่ยกลุ่มของ Talos ติดกับที่พวกเขาวางไว้แล้ว พอเข้าของค่ายของนอร์ทบริตันครับ ด้านหน้าของค่ายเนี่ยเป็นหน้าผาสูงนะครับ ไม่สามารถเข้าได้ ด้านข้างเป็นพื้นที่สูงเหมือนกัน แล้วก็ทำให้ได้เปรียบในการต่อสู้มากๆนะครับ ส่วนทางเข้ามาที่ค่ายเนี่ยก็ยังมีนักเวทนะครับ ซึ่งชาวบริตันสามารถใช้เวทมนต์ได้ แต่ว่าชาวนอร์ทจะไม่ใช้เวทมนต์นะ มีการใช้เวทมนต์นะครับเพื่อพรางตาให้เห็นว่าทางเข้าเนี่ยเป็นทะเลสาบ พอเห็นแบบนี้ครับกองทัพนอร์ทบริตันเนี่ยก็เลยตัดสินใจยกทัพครับลงมาโจมตีกองทัพของ Talos ซึ่งอ่อนแอมากๆนะครับ แล้วก็เก็บส่วนน้อยเท่านั้นที่เอาไว้ป้องกันค่ายด้านบน ซึ่งแน่นอนว่าการต่อสู้ครั้งนี้กองทัพของธานอสสู้ไม่ได้เลยนะครับ สู้ไม่ได้แบบแพ้ขาดไปเลย ถึงกับต้องแตกทัพแล้วก็วิ่งหนีกลับไปเพื่อป้องกันเมืองหลวงเหมือนเดิม แต่ถึงแม้ว่าจะมีสภาพที่ดูไม่ได้เลยนะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในตอนนั้นเองครับ Talos ได้นำอีกกองทัพหนึ่งแอบเข้าไปทางด้านข้างของค่ายศัตรู หลังจากที่เขาจัดการกับพวกนักเวทของชาวนอร์ทบริตันแล้วนะครับ เขาก็ได้รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงนั้นมีทางเข้าแต่ว่ามีเวทมนต์บังอยู่ ซึ่งตอนนี้เขาก็เจอทางเข้าแล้ว ในขณะที่พวกนอร์ทบริตันกำลังฮึกเหิมโจมตีกับกลุ่มของ Talos ข้างล่างอยู่นะครับ พวกของ Talos เองก็สามารถเข้าไปถึงค่ายชั้นในของศัตรูครับและจับผู้นำระดับสูงเป็นตัวประกันได้ทั้งหมด เรื่องตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนไปครับกลายเป็นว่า Talos สามารถยึดพื้นที่สูงกว่าได้ มีตัวประกันระดับผู้นำในขณะที่กองทัพของศัตรูเนี่ย ลงไปอยู่พื้นที่ต่ำกว่า แถมยังโดน บังคับให้ยอมแพ้อีกต่างหากนะครับ ซึ่งหลังจากพอจบสงครามนี้แล้ว กลุ่มระดับผู้นำของนอร์ทบริตันก็ถูกสังหารทิ้งจนหมดนะครับ และชาวบริตัน ส่วนที่ส่วนหนึ่งนะครับก็ถูกฆ่าทิ้ง และอีกส่วนหนึ่งก็ถูกขายเป็นทาสครับ หลังจากนั้นมานะครับหลังจากจบสงครามนี้ปุ๊บกองทัพต่างๆในสกายริมต่างก็ ต้องการเป็นพันธมิตรกับ Talos นะครับและสาบานว่าจะภักดีต่อ Talos ในเวลาต่อมาเนี่ยสงครามนี้ถูกเล่าต่อๆกันมาในชื่อของสงครามไม่ใช่สิต้องบอกว่าการต่อสู้แห่งเซนคีทอร์ และระหว่างการค้นพื้นที่ในเซนคีทอร์ครับ Talos ก็ได้พบกับ สิ่งของชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งมีชื่อเรียกว่า Amulet of King นะครับก็คือสร้อยคอแห่งกษัตริย์นั่นแหละ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สืบทอดกันมาในกลุ่มกษัตริย์ของซิโรดิลนะครับตามตระกูลของเอเลเซีย ในเขาได้พบในสุสานของราเมนที่3นะครับซึ่งภายหลังเนี่ยสร้อยนี้ก็กลายเป็นของสืบทอดในตระกูลของเซปทิม ซึ่งเป็นตระกูลของ Talos ในเวลาต่อมา เวลาก็ผ่านไปนะครับ Talos เนี่ยในฐานะ General ผู้ที่ขึ้นตรงกับกษัตริย์เคอริเคนก็ สามารถยึดพื้นที่ฝั่งตะวันตกนะครับ ได้สำเร็จภายในเวลาแค่ปีเดียว ในตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครกล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับพลังแห่งเสียงของเขา และทันทีที่กองทัพของ Talos เคลื่อนทัพเพื่อจะไปตีฝั่งตะวันออกครับ กองทัพนักเวทฝั่งตะวันออกก็ขอยอมแพ้ในทันทีโดยไม่มีการต่อสู้ทำให้จักรวรรดิสามารถรวบรวมพื้นที่ทั้งหมดของซิโรดิลได้สำเร็จ หลังจากที่ สามารถครอบครองพื้นที่ได้เยอะ ประมาณหนึ่งแล้วนะครับเราต้องไม่ลืมว่าจริงแล้ว Talos ไม่ใช่หัวหน้าใหญ่ของเรื่องนี้นะครับหัวหน้าใหญ่คือกษัตริย์ที่ชื่อว่าเคอริเคนต่างหากซึ่งเขากำลังจะ รับการสถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์อย่างเป็นทางการนะครับของซิโรดิล แต่ว่าคำพยากรณ์ที่เกเบียดเคยบอกกับ Talos ว่าเขาจะได้เป็นจักรพรรดิผู้ครอบครองแทมเรียวเนี่ย ยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่นะครับ ทำให้ก่อนที่จะถึงพิธีการสถาปนาครับ Talos ก็ตัดสินใจที่จะลอบสังหาร เคอริเคนซึ่งเป็นเจ้านายของเขาเอง โดยการสังหารครั้งนี้ครับได้รับความช่วยเหลือจากไนท์เบดนะครับซึ่งเป็นนักฆ่าจากไฮล็อก ปราสาทของจักรวรรดินะครับถูกเผาทั้งหมดเพื่อทำลายหลักฐาน และ Talos เองก็ปาดคอตัวเองด้วย แต่ว่าปาดคอแบบไม่ให้ตายนะครับ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยรอดจากการถูกสงสัย ทำให้ความผิดทั้งหมดครับตกไปอยู่ที่ขุนนางคนอื่นแทนนะครับด้วยเหตุผลทางการเมือง และเพื่อป้องกันความมั่นคงของซิโรดิลครับหัวหน้านักเวทจึงได้สถาปนา Talos ขึ้นเป็นกษัตริย์ คนใหม่ของซิโรดิลแทน แต่ว่าในการขึ้นเป็นกษัตริย์ครั้งนี้เนี่ย Talos ก็ต้องแลกด้วยเหมือนกัน เพราะว่าการปาดคอครั้งนี้ครับทำให้เขาเสียพลังแห่งเสียงไป ตอนนี้นะครับบัลลังก์ก็ตกเป็นของ Talos แล้วถูกไหม แต่ว่า Talos ก็พบว่าการบริหารงานในพื้นที่ที่กว้างอย่างนี้นะครับ แถมยัง ต้องการจะครอบครองเทมเดียวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นงานที่ต้องใช้เวลา ในการสั่งการมากนะครับ เขาก็เลยส่งเพื่อนเก่าของเขานะครับ ก็คืออิสเมอร์ ก็คือคนที่สอนพลังแห่งเสียงให้เขานะครับ ถ้าจำกันได้นะ ส่งไปในอาณาเขตทางด้านบนครับ เพื่อให้ พยายามขยายเขตแดนไปทางสกายริมแล้วก็ไฮล็อก ในตอนนี้ก็เลยเหมือนกับว่า Talos เนี่ยสามารถทำสงคราม2พื้นที่ได้พร้อมๆกัน โดยที่ Talos ก็คอยแค่ดูแลอยู่เบื้องหลังเท่านั้น แต่ว่าหลังจากที่เขาต้องทำการสู้รบอย่างยาวนานนะครับ เขาก็ เริ่มมีความคิดครับว่าที่มอลวินนะครับที่อยู่ทางตะวันออกเนี่ย มีแร่อีโบนีอยู่มากนะครับ ซึ่งเขาต้องการแร่อีโบนีในมอลวินเนี่ยเพื่อสร้างความแข็งแกร่งกับกองทัพ ถ้าเกิดว่ากองทัพของ Talos ได้ครอบครองแร่อีโบนีทั้งหมดของมอลวิน เขาจะมีทรัพยากรในการต่อสู้นานขึ้นไปอีกถึง 400 ปีได้เลยทีเดียว ซึ่ง อิสเมอร์ครับ ซึ่ง เขาเนี่ยไม่ชอบชาวเอลเอามากๆนะครับ จึงพยายามยุให้ Talos เนี่ยบุกโจมตีมอลวิน โดยเขาจะอ้างถึงคำพยากรณ์ครับที่เกเบียดเคยบอกกับ Talos ว่า Talos จะต้องเป็นคนกำจัดพวกเอล แต่ว่า Talos กลับเลือกที่จะส่งอาคัสนะครับ ซึ่งเป็นนักเวทหลวงในตอนนั้นนะไปเจรจาแทน ในที่สุดครับ หลังจากการเจรจานะครับมอลวินก็ยอมเข้าร่วมกับจักรวรรดิโดยดีเพื่อให้ตัวเองไม่ต้องทำสงครามนะครับ โดยแลกกับทรัพยากรและสุดยอดอาวุธที่มีชื่อว่านูมิเดียม ซึ่งไอ้นูมิเดียมเนี่ยเป็นหุ่นยักษ์นะครับที่พวกดัมเมอร์ เคยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะใช้คู่กับหัวใจแห่งลอแคน ถ้าใครไม่รู้เรื่องนี้กลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับ ก็ เจ้านูมิเดียมเนี่ยเคยถูกใช้ครั้งหนึ่งแล้วที่เรดเมลเทน แต่ว่า ด้วยการที่อิสเมอร์เห็นว่า Talos ไม่ยอมกำจัดพวกเอลครับ อิสเมอร์ก็เลยรับไม่ได้นะครับ หัวเสียอย่างรุนแรงแล้วก็ขอถอนตัวจาก Talos แล้วก็ออกจากจักรวรรดิไป ในช่วงเวลานั้นเองนะครับ เพื่อนชาว Dark Elf ของเขาที่ชื่อว่าเจเนอรัลซิมาคัสเนี่ย ก็เดินทางมาพร้อมกับ Dark Elf หญิงอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าบาเลนเซีย ผมเข้าใจว่าจริงๆแล้ว Talos กับมอลวินน่าจะมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีต่อกันนะครับ พอบาเลนเซียกับ Talos เจอหน้ากันปุ๊บก็ตกหลุมรักกันในทันทีนะครับ และหลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็แต่งงานกัน แต่ว่าหลังจากแต่งงานเพียงไม่นานครับบาเลนเซียก็ตั้งท้องนะครับ แต่ว่า Talos ไม่พอใจกับเรื่องนี้มากๆ จึงบังคับให้เธอทำแท้ง แล้วก็ไล่เธอออกจากเมืองไป ทีนี้เรากลับมาที่ไอ้สุดยอดหุ่นยนต์กันดั้มที่ Talos เพิ่งได้มาเมื่อกี้นี้นะครับ Talos เองก็รู้ถึงเหตุการณ์ที่เรดเมลเทนซึ่งชาวดอฟเคยใช้ตัวนี้ในการต่อสู้ได้แวบหนึ่งนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะหายตัวไปหมดนะครับ เขาก็เลยสั่งให้ อาทัสเนี่ย ค้นคว้านะครับ แล้วก็ศึกษาอาวุธชิ้นนี้ ซึ่งอาทัสเองก็เชื่อว่า เจ้าหุ่นยนต์กันดั้มตัวนี้นี่แหละที่จะช่วยเติมเต็มคำพยากรณ์ว่า จะทำให้ Talos สามารถรวบรวมทำเดี่ยวได้สำเร็จ ก็ในการที่จะใช้หุ่นตัวนี้นะครับ Talos ก็จำเป็นที่จะต้อง มีหัวใจแห่งลอแคนเป็นแกนพลังงานนะครับ แต่ว่าหัวใจแห่งลอแคนหายสาบสูญไปนานมากแล้วนะครับ น่าจะหายไปในเวลาเดียวกันกับที่พวกดอมเมอร์นะครับหายตัวไปนั่นแหละ แต่ว่าไอ้หุ่นตัวนี้มันยังคงอยู่กับพวกชิมเมอร์เนี่ยตอนนั้นก็คือดักเอลที่มอลวีเนียถูกไหม ทีนี้ครับด้วยความที่ว่าหัวใจแห่งลอแคนเนี่ยมันหายสาบสูญไปนานมากๆแล้วนะครับ Talos ก็เลยสั่งให้อาทัสเนี่ยสร้างเครื่องควบคุมและแกนพลังงานใหม่ครับ ซึ่งแกนพลังงานอันนี้เนี่ยมีชื่อว่าแมนเทล่า ซึ่งแมนเทล่าอันนี้ไม่มีรูปภาพให้เห็นนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่ามีลักษณะไม่ใช่มีลักษณะ มีคุณสมบัติเหมือนกับ soul gem นะครับ เพียงแต่ว่าเป็น soul gem ชนิดพิเศษ ซึ่งมันจะสามารถใช้กักเก็บพลังงานดวงวิญญาณ เหมือนกับ soul gem ปกตินั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันสามารถทำได้มากกว่า ก็คือสามารถกักเก็บได้มากกว่าวิญญาณของมนุษย์ทั่วไป เพราะว่า วิญญาณของอะไรก็ตามที่จะเอามาใช้แทนหัวใจแห่งลอแคนได้เนี่ย จะต้องไม่ใช่วิญญาณของมนุษย์ธรรมดาถูกไหม ซึ่งวิญญาณที่เป็นเป้าหมายในตอนนี้ก็คือวิญญาณของอิสเมอร์ เพราะไม่ว่าอิสเมอร์จะเป็นใครหรือว่าเป็นอะไรก็ตามนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ เขาคือกษัตริย์โบราณตั้งแต่สมัยยุคที่ 1 และตอนนี้คือยุคที่ 3 แปลว่าอิสเมอร์มีอายุมา หลายพันปีแล้วนะครับ นั่นแปลว่าเขาก็ต้องไม่ธรรมดาแน่นอน แล้วเมื่อทุกอย่างพร้อมนะครับ Talos ก็เลยส่งข้อความไปขอโทษอิสเมอร์ซึ่งกำลังงอนเขาอยู่นะครับ ว่าขอให้กลับมาร่วมมือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งอิสเมอร์ก็ใจอ่อนครับ แล้วก็เดินทางกลับมา แต่ว่าระหว่างทางกลับถูกทหารของ Talos เองนะครับ เข้าโจมตี และในขณะที่ อาทัสนะครับกำลังจะใช้แมนเทล่าเนี่ยเพื่อขังวิญญาณของอิสเมอร์เอาไว้มาเป็นพลังงานที่กับไอ้หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ แน่นอนครับว่าผู้ที่สอนพลังแห่งเสียงให้กับ Talos จนเก่งขนาดนี้เนี่ย ย่อมต้องมีฝีมือที่ไม่ธรรมดา ในตอนนั้นเองครับอิสเมอร์ได้ใช้พลังเฮือกสุดท้ายของเขา ตะโกนทะลุหน้าอกของอาทัส ทำให้ ในเหตุการณ์นี้ครับทหารทุกคนตายหมดนะครับรวมถึงร่างของอิสเมอร์ด้วยที่ กลายเป็นผุยผง แล้ว Talos ก็สามารถได้แมนเทล่าไปในที่สุด หลังจากเหตุการณ์นั้นครับผู้เสียชีวิตทุกคนนะครับที่เป็นทหารนะครับรวมถึงอิสเมอร์ซึ่งกลายเป็นผงไปแล้วเนี่ยก็ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นวีรบุรุษนะครับ และ Talos ก็เริ่มใช้ไอ้หุ่นยนต์กันดั้มตัวนี้เนี่ยในการยึดพื้นที่ต่างๆในแทมเรียว โดยที่เขาเองไม่ทันคาดคิดเลยครับว่าอิสเมอร์จริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้จะเป็นผุยผงไป แต่เขาไม่ได้ตายนะครับ เพียงแต่ว่าเขาย้ายวิญญาณของเขาเนี่ยก่อนที่จะถูกจับขังครับไปไว้ในร่างของนักเวท อาทัสที่เขาตะโกนทะลุใส่หน้าอกนะครับ โดยที่ อิสเมอร์ที่อยู่ในร่างของอาทัสเนี่ยถูกเรียกในชื่อว่า Under King และเวลาก็ผ่านไปครับ Talos ก็ยังคงใช้หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ย ในการยึดพื้นที่ส่วนต่างๆนะครับจนมาถึงพื้นที่ของ Summerset Isle ซึ่งแน่นอนครับ Talos ก็สามารถชนะได้นะครับแต่ว่า หลังจากที่เขาชนะที่นี่แล้วนะครับสามารถยึดที่นี่ได้แล้วเนี่ยเขาก็ได้พบกับศัตรูคนใหม่ครับซึ่งก็คืออิสเมอร์ในร่างของ Under King นั่นเองที่กลับมาหาเขา ซึ่ง Talos เข้าใจว่า Under King เนี่ยน่าจะเป็นอาทัสนะครับที่กลับมาล้างแค้นเขาเพราะว่า Talos ส่งเขาไปตายนะครับ พอเจอหน้ากัน Under King ก็ทำการตะโกนนะครับอย่างรุนแรง มากๆนะครับใส่เข้าไปที่หุ่นยนต์ตัวนั้นจนแตกเป็นเสี่ยงๆแต่ว่าด้วยพลังในการตะโกนครั้งนี้นะครับ ก็ทำให้ร่างของ Under King เนี่ยสลายไปด้วย และ Soul Gem ที่ชื่อว่าแมนเทล่าก็จมสู่ทะเลและหายไปตลอดกาล โอ้ยพูดมากเสียงชักแหบนะครับโอเคทีนี้ในยุคที่3ครับก็โทษยุคที่3ก็เริ่มต้นขึ้นนะครับโดยที่ เริ่มต้นจากการที่ Talos เนี่ยสามารถรวบรวมแทมเรียลทั้งหมดได้สำเร็จนะครับด้วยฝีมือของเขาเองและสถาปนาตนครับขึ้นเป็นจักรพรรดิคนแรกของแทมเรียลตามคำพยากรณ์เป๊ะๆเลยนะครับ ในยุคที่3ปีที่38 Talos ก็ได้สิ้นใจอย่างสงบครับ ด้วยอายุ108ปีนะครับเป็นมนุษย์ที่อายุยืนที่สุดในประวัติศาสตร์ ศพของเขาเนี่ยถูกฝังเอาไว้ที่เซนเคทอร์ที่เขาเคยไปรบนะครับ ชาวนอร์สต่างก็บูชาเขาเหมือนเทพเจ้าและบัลลังก์นี้ก็ถูกส่งต่อครับให้เพเลกัสเซปทิมซึ่งก็เป็นหลานชายของเขาเอง โดยในข้อมูลนะครับไม่ได้มีการบันทึกเอาไว้ว่าสุดท้ายแล้วภรรยาของ Talos มีชื่อว่าอะไรนะครับ แล้วก็หลานชายคนที่มาปกครองแทนเนี่ย ไม่ได้มีความสามารถในการปกครองเอาซะเลยนะครับแต่ว่า น่าแปลกที่อยู่ๆกลับมี ที่ปรึกษาครับเป็นชายนิรนามปรากฏตัวขึ้นมาแล้วช่วยเขาปกครองประเทศ และที่สำคัญนะครับชายนิรนามคนนี้เนี่ยก็ได้เขียนประวัติของ Under King ใหม่ เขียนไว้ว่า Under King คือผู้ที่ช่วย ให้ Talos เนี่ยสามารถเป็นจักรพรรดิได้สำเร็จ และทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของจักรวรรดิ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าได้เห็นตรงนี้แล้วทุกคนก็น่าจะเดาได้นะครับว่า ผู้ช่วยที่อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย ก็คือตัว Under King เองนั่นแหละ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า Talos เสียชีวิตแล้วแต่ว่า Under King ยังคงอยู่ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Talos นะครับซึ่ง เรื่องราวของเขาถูกบิดเบือนไปมากมายต่างๆนานา ชาวนอร์สก็จะเล่าถึง Talos ว่า Talos เป็นชาวนอร์สนะครับเกิดที่แอตโมลานะครับในขณะที่ชาวบริตันก็จะบอกว่า เขาเป็นชาวบริตันนะครับเกิดที่ไฮล็อก แต่ว่าคำถามที่สำคัญจริงๆคือ ตกลงแล้วเขาเป็นเทพแห่งสงครามตามที่คนบูชากันจริงๆหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นแค่ชายคนหนึ่งที่ทำสงครามจนสามารถครอบครองแทมเรียลได้สำเร็จกันแน่ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้อมูลส่วนต่างๆนะครับซึ่ง อาจจะช่วยเราตัดสินใจได้ครับว่าตกลงเขาเป็นเทพเจ้าหรือว่าเป็นแค่คนบ้าสงครามกันแน่ เริ่มจากที่แรกครับ เราไปดูกันในที่ที่เรียกว่าโซเวเรนก่อนซึ่งโซเวเรนไม่ใช่ส่วนหนึ่งของโลกนะครับมันเป็นเหมือนกับสวรรค์ของชาวนอร์สครับซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยลอแคนนะครับ ถ้าเกิดว่าผมจะต้องอธิบายเรื่องสถานะของโซเวเรนก็คือ มันเป็นที่ที่ชาวนอร์สที่ ทำสงครามนะครับแล้วตายอย่างมีเกียรติจะมาอยู่ที่นี่รวมกันนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ลอแคนสร้างที่นี่ขึ้นมาก็เพราะว่าลอแคนเนี่ยชอบชาวนอร์สชอบเผ่านอร์สเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งที่นั่นครับเราจะได้พบกับชาวนอร์สหลายๆคนที่ตายไปแล้วนะครับที่ยิ่งใหญ่หลายๆคนแต่ว่า เราจะไม่เจอกับ Talos ที่นั่นซึ่งนั่นอาจหมายความว่า เขาอาจจะเป็นเทพเจ้าก็ได้เขาถึงไม่ได้รวมอยู่ในนั้นด้วย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลที่2กันนะครับข้อมูลนี้มาจากสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องสังเกตกันมากนะครับนั่นก็คือหนึ่งในเหตุการณ์ของ Oblivion Crisis นะครับในยุคที่3นั่นแหละซึ่ง ตระกูลของ Talos ก็ยังคงเป็น จักรพรรดิอยู่นะครับในตอนนั้นเนี่ยมาร์ตินเซฟทีมครับต้องการจะเปิดประตูมิติเพื่อไปที่ Oblivion โดยที่เขาเอาข้อมูลนะครับในการเปิดประตูมิติเนี่ยมาจากตำราของเดดิกพรินซ์นะครับซึ่งผมขอเรียกง่ายๆว่าเป็นตำราจากปีศาจกันแล้วกันนะครับ ในข้อมูลเนี่ยได้บอกถึงส่วนผสมหนึ่งที่จะต้องใช้ นั่นก็คือเลือดของเทพเจ้า ซึ่งใน quest นี้นะครับ เขาได้ใช้เลือดของ Talos และเลือดของ Talos ก็ใช้ได้ผล นั่นก็แปลว่าเลือดของ Talos เท่ากับเลือดของเทพเจ้านั่นเอง แต่ทีนี้ผมคิดว่าก็คงมีหลายคนที่สงสัยนะครับว่าเอ้าถ้างั้นแบบนี้หมายความว่า มนุษย์คนไหนที่ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็สามารถเป็นเทพเจ้าได้อย่างนั้นหรอ ซึ่งก็คงไม่จริงเสมอไปนะครับทีนี้เราคงต้องกลับมาคิดกันใหม่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยเทพทั้งหมด มันมีอยู่กี่องค์กันแน่ถ้ารวมทุกอย่างเลยนะครับซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่าเราไม่นับ Talos เนี่ย เราก็น่าจะคิดว่าเทพมี8องค์ถูกไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทพมันมี9องค์ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วต่างหาก ถ้าเรานึกถึงคำนิยามของคำว่าเทพนะครับที่ผมเคยให้ไว้ ว่าเทพหรือที่จริงๆแล้วคือพวกเอดาเนี่ย คือดวงวิญญาณครับที่สร้างจักรวาลและโลกขึ้นมาซึ่งนั่นก็รวมถึงลอแคนที่ตายไปแล้วด้วย เพราะว่าลอแคนตายไปแล้วนะครับเราถึงได้เรียกลอแคนว่า The Missing God ก็คือเทพเจ้าที่หายไป แต่ก็ไม่ใช่ว่าทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วจะสามารถขึ้นมาแทนที่ได้นะครับมีหลายๆทฤษฎีที่พูดถึงการที่ Talos สามารถขึ้นมาแทนที่เขาได้ซึ่ง เขาเรียกว่า CHIM เนี่ย CHIM นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นตัวย่อแต่ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะครับ เข้าใจว่ามันค่อนข้างลึกซึ้งแล้วผมไม่กล้าอธิบายเรื่องนี้เพราะผมเองก็ไม่มั่นใจว่าผมเข้าใจ 100% นะครับ แต่เอาเป็นว่า มันเหมือนกับการที่เขาใช้คำว่า Talos สวมรอยเป็นลอแคนนะครับ คือ เหมือนกับการที่คนหนึ่งคนสามารถกลายเป็นคนอีกคนหนึ่งได้อย่างสมบูรณ์แบบ สวมรอยได้แบบ 100% ครับ ถ้าเกิดว่าจำกันได้ไอ้หุ่นยนต์กันดั้มที่ผมบอกต้องใช้หัวใจแห่งลอแคนถูกไหม ก็มีบางข้อมูลเหมือนกันที่บอกว่าแมนเทล่าที่ถูกใช้เป็น soul gem ครับจริงๆแล้วถูกสร้างขึ้นจากหัวใจของ Talos ด้วยเวทมนต์บางอย่าง ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงไหม แต่ยังไงก็เอาเป็นว่าผมจะ แปลโดยคร่าวๆประมาณว่า ไอ้ CHIM หรือว่า CHIM เนี่ยคือ การที่คนหนึ่งคนสามารถเป็นคนอีกคนหนึ่งได้อย่างสมบูรณ์แบบก็แล้วกันประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ด้วยเหตุผลที่ว่าไปเมื่อกี้นะครับว่า Talos อาจจะมาแทนที่ ลอแคนก็ได้นะครับ ซึ่งทำให้พวกทาวมอซึ่งเป็น High Elf ซะส่วนใหญ่นะครับไม่พอใจกับเรื่องนี้มากๆ เพราะว่าพวก High Elf มีความเชื่อว่าตัวของพวกเขาเองเนี่ยอยู่เหนือทุกสรรพสิ่ง ในจักรวาลนะครับ คือพวกเขาเองก็คิดว่าพวกเขาเคยเป็นเทพมาก่อน และเข้าใจว่าเทพลอแคนเนี่ยได้สร้างมุนดัสนะครับหรือว่าจักรวาลแล้วก็โลกเนี่ยขึ้นมาเพื่อกักขังพวกเขา แล้วก็ที่สำคัญครับ พวก High Elf คิดว่าพวกเขาจะสามารถแผ่อำนาจให้ยิ่งใหญ่ได้ยังไง ถ้าเกิดว่าทุกวันนี้ พวกเขาเองยังคงกราบไหว้มนุษย์ให้เป็นเหมือนกับเทพเจ้า ทีนี้คิดว่าก็คงจะเข้าใจกันแล้วเนาะว่าทำไมครับทุกที่ที่ทาวมอไปถึงต้องไม่อนุญาตให้มีการกราบไหว้ Talos นะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะมีหลาย ๆ หลักฐานที่ชี้ไปว่า Talos น่าจะเป็นเทพนะครับ แต่ก็ยังมีหลายความเห็นครับที่โต้แย้งว่า Talos เนี่ย ไม่ใช่เทพนะครับ เช่น ที่ Talos ไม่ได้อยู่ในโซเวเรนตั้งแต่แรก นั่นเพราะว่าเขาไม่ใช่นอร์สหรือเปล่า เพราะเขาก็เถียงกันอยู่เป็นบริตันหรือเปล่านะครับ หรือเวลาที่เราไปในวิหารของเทพแต่ละองค์ครับ แล้วเราไปเคารพ เทพถูกไหมเราก็จะได้ buff กลับมานะครับ แต่ว่าตอนที่เราไปกราบไหว้ Talos เทพแห่งสงครามนะครับ buff ที่เราได้กลับมากลับเป็น buff ออกแนวเวทมนต์สาย heal นะครับ ซึ่งทำให้บางคนตั้งแง่ครับว่ามันเป็นฝีมือของนักบวชในวิหารนั้น นี่เป็นการหลอกลวงเพื่อให้คนที่มากราบไหว้เชื่อหรือเปล่าเป็น18มงกุฎหรือเปล่านะครับ ซึ่ง สุดท้ายก็คงมีแค่ตัวเราเองนะครับที่จะตัดสินได้ว่า ทิเบอร์เซปทิมหรือว่า Talos ที่เรารู้จักกันเนี่ยตกลงแล้วเขาเป็นเทพเจ้าจริงหรือเปล่า